สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้อง มิตรแก้วสหายคำ ดูดูดูมาดาม เขากลัวกล้อง อันนี้ University Namur นะคะ ที่เห็นหัวมุมเนาะ ป้ามาสตาร์ทตรงนี้ เก็บเป็นที่ระลึกอีกแล้วทุกคน นี่คือไร writer นักเขียนนะคะ นักเขียน ชื่อไม่รู้ เมื่อกี้ป้าถามเขาไม่ชื่อใจดี เขาเขาวิ่งไปดูให้ป้าด้วย นี่ เขาบอกว่าชื่อไม่ได้ระบุ แต่ว่าเป็น เป็นไร writer วันนี้ป้าก็จะมาสตาร์ทแถวนี้ทุกคน เก็บช่วงเวลาหิมะตกเนาะ แต่ว่าตรงนี้เขาโรยเกลือนะคะ เกลือไปหมดแล้ว ถ้าไม่ไปก็จะลื่นหัวแตก เมื่อวานนี้โผล่หน้าไปดูมันเป็นเหมือนพายุทุกคน มันพัดแรงมาก ป้าก็เลยออกไปดูสักนิดนึง ปรากฏว่า เจอแม่ลูกนะคะ เขาจูงลูกเขาเนาะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เอาไว้ข้างหน้าทุกคน เขาไม่ได้ไว้ข้างหลังนะ เอาไว้ข้างหน้า ป้าเรียกไม่ถูกอะแบบเป้อะ แล้วจูงอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายประมาณเจ็ดแปดขวบนะคะ แล้วก็หอบเด็กเนาะ ป้าว่าต้องประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ ป้าเห็นไกลๆเนาะ เพราะว่าตัวไม่โต ล้มทุกคน ล้มอยู่ท่านั่งนะคะ ดีไม่เอาเด็กลงอ่ะ เห็นขาดตาเลย นั่นแหละ คนก็ช่วยเยอะ แต่ไม่ไม่เรียกรถพยาบาล เพราะว่าเขา เขาลุกขึ้นได้เนาะ เขาค่อยๆพยุงตัวขึ้น แล้วก็ตอนหลังเขาก็เดินต่อกับลูกเขา จูงลูกชายด้วย แต่ตรงนี้ คนไม่ค่อยเดินเยอะ มันก็เลยยังไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ อันนี้เป็นกล้องนะทุกคน เป็นกล้องมือถือนะ ติด GoPro มา แต่ว่ามันแบตเตอรี่มันหมด ป้าใช้ power bank ไม่ไม่เก่ง แล้วป้าจะเสียบงัด งัดไอ้ช่องที่เขาเสียบป้าก็ทำไม่เป็นทุกคน ก็เลยค้างไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปแวะที่ร้านนะคะ ไปถามร้านเขาว่าจะไปหลายวันแล้วแหละ ฝูงนกฝูงกา เดี๋ยวป้าจะพาไปดูมันเป็นน้ำแข็งเนาะคนเนาะ เอามาชื่อ <laughs> มาชื่อคนที่ใจดีเมื่อกี้ เขาเขาไปดูอันนั้นให้ป้า ดูชื่อนักเขียนว่าเป็นเป็นคิงหรือเปล่า ป้าไม่รู้เนาะว่าเป็นกษัตริย์ไหมแม็กซี่วิวิวิแม็กซี่วิวิวิแม็กซี่แม็กซี่ออกมาระวังนะกลัวลื่นทุกคน เราอย่าไปเดินตรงโน้น เราเดินที่มันขาวๆนะคะ เดินขาวๆแล้วมันจะปลอดภัยทุกคน ถ้าเดินแบบนั้นมันเป็นน้ำแข็งนะคะ มันจะลื่น เก็บเป็นที่ระลึกหน่อยนึง Say hello <laughs> Say hello ดอกสีเหลืองเริ่มออกแล้ว ที่เหมือนดอกขจรนะคะ ป้าก็ไม่อยากถ่ายเขามากหรอกทุกคนให้ให้เกียรติไว้นะ <laughs> วะโอ้โห เดินดังยวบไอ้นั่นเลยกรอบๆเลยนะคะทุกคน หิมะเยอะ เอ็งอย่าผลักข้านะเว้ย อย่ารอข้ามาผลักตรงนี้นะ โอ้ โปลิเซีย โปลิเซียมาชื่อ โอ เค
Ah, mais c'est rien, on, on peut venir ici, on peut.
วิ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 โอ้
Voilà.
เทเทเบลวิ
C'est beau, hein? C'est beau.
โบโอเค เขาบอกว่ามาตรงนี้จุดศูนย์กลาง ป้าไม่ค่อยมาทุกคน ป้าไม่ค่อยข้าม ป้าจะอยู่แต่ข้างล่าง แม็กซี่
Ah ben, je me baisse.
นั่น โอ้ แกก็ แกก็สุภาพ ตำรวจไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้พกตังตุ้งอะไรหรอกทุกคน นี่ มันเป็นกำแพงเนาะ <laughs> แกก็จะจะตลก แกก็จะหลบกล้อง โถเอ้ย โอเค merci beaucoup
Je vous en prie, je vous en prie.
สูง สูง สูงอยู่นะ ตัว habites où habites où monsieur
J'habite là-bas, moi.
อ๋อ
J'habite là-bas.
อ๋อ
J'habite à Salzinnes.
อ๋อซัสซินซัสซิน c'est moi อาลุมปัวอาลุมปัวลีโอโป
Ah, Square Léopold?
Oui อาลุมปัว c'est moi c'est longtemps โอ้ นี่ ต้องเดินเดินริมทุก คน
Attention de pas glisser, hein.
วิวิวิแม็กซี่อ่ะ อ่า
Ouais, je vous en prie.
ถ้าถ้าเราเดินริมอะทุกคน ถ้าเราพลาดอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเราก็จะได้ยึดตรงไหล่ทางไงทุกคน ไม่งั้นขาเรามันจะแยกออกจากกันนะ แยกออกจากกันเป็นยิมนาสติกเลยนะคะ เพราะป้าเคยแล้ว มันพยุงไม่ได้ ตอนที่ป้ามาใหม่ๆนะทุกคน ตอนที่มาใหม่ๆอะมันยืนโอ้ว่า bye bye
Au revoir.
วะ
Ciao.
วะไปแล้ว ตรงนี้ก็ต้องระวังทุกคน <sighs> จะลงไหมนี่ ลงไปดูน้ำแข็งนิดนึง โอ้โปลิเซีย เดี๋ยวป้าลงป้าป้าดูทางนะคะ มาก็เก็บคลิปนิดนึงทุกคน เป็นที่ระลึกนะคะ แต่เมื่อวานนี้ต้นไม้จะสวย ต้นไม้จะสวยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นหิมะเกาะเนาะ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกอะค่ะ ฝนตกเขาก็จะร่วงไปเลย อุณหภูมิอุณหภูมิก็ไม่ไม่สามารถที่จะเก็บเขาร่วงหมด มากองกับพื้น โอ้ย คิดว่า ตัวเล็กนิดเดียวคิดว่าเป็นเด็กๆวัยรุ่นทุกคนที่ไหนได้เป็นผู้หญิง เป็นตำรวจหญิงนะคะ Bonjour ตำรวจ เนี่ยยาเสพติดทุกคน ยาเสพติดด้วยแล้วก็ คนที่ดื่ม เหมือนสามีป้าแมวเนาะเขาดื่มแล้วก็ทีนี้เขาเดินไกลเขาเขามาหยุดเอาตรงที่สถานีรถไฟ และกฎหมายเขาไม่ให้ดื่ม เขาจะไม่ให้ดื่มตรงสถานีรถไฟเขาทำยังไงรู้ไหมปรับค่ะ ขอบัตรประจำตัวนะคะ ไอ ดี card เนาะ มีเลขที่มีอะไรเรียบร้อย จดหมายมาสามีป้าก็จะกระวนกระวายใจว่ามาแล้วยังเช็คตลอดป้าถามก็ไม่ตอบคืออะไร สุดท้ายโดนปรับไปเจ็ดสิบยูโรนะคะ นี่แหละไอ้น้องหมานี่แหละทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา ป้าจะลงตรงนี้แหละเดี๋ยวป้าก็จะทำอีกคลิปหนึ่ง ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ